อยากก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม แต่หน้าที่การงานหนักและเครียด หนูพยายามปรับใช้ อยากขอคำแนะนำค่ะ วงเล็บ ปฏิบัติธรรมมา4 ปี แต่ไม่ได้ทำในรูปแบบนะคะ
อันนี้พอดีไม่ได้เล่าว่าปฏิบัติ4ปีเนี่ยปฏิบัติอะไรบ้างนะเอาเป็นว่าอย่างนี้คือถ้าการงานหนักแล้วก็เครียด นะวิธีปรับใช้ที่ง่ายที่สุดที่เป็นไปได้ทำได้เลยทันทีเนี่ยก็คือ เวลาเครียดเวลาหนักนะให้มองว่าอันนั้นสายเกินไปแล้ว แต่ก่อนเครียดก่อนหนักแล้วเราดูอยู่รู้อยู่อันนี้ยังไม่สายเกินไปดูว่า มันเริ่มหัวคิ้วขมวดขึ้นมาเมื่อไหร่ ถ้าหัวคิ้วขมวดขึ้นมาให้สันนิษฐานว่าเรา ก้มหน้าแล้วก็คิดมาก ให้ ขอตั้งหลังตรงนะแล้วสำรวจฝ่าเท้าฝ่ามือนะว่ามันมีอาการจิกมีอาการกำมีอาการเกร็งอยู่ไหมถ้าหากว่ามันมีอาการกำมีอาการเกร็งหรือจิกเท้าอยู่กับพื้นก็ให้ผ่อนคลายมันออกมานะพอเท้ากับมือสบายแล้วเราก็ดูว่าทั่วใบหน้าของเรายังมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันขมวดที่มันตึงอยู่ไหมเนี่ยสำรวจขึ้นมานะทุกครั้ง ก่อนที่มันจะก่อตัวเป็นความเครียดได้ นะพอมีอาการหมกมุ่นมีอาการรู้สึกว่าตึงๆขึ้นมานิดนึงรู้ให้ทันแล้วก็มาผ่อนคลายอย่างนี้เนี่ยทำได้อย่างนี้ทุกครั้งนะรับประกันว่าจะไม่มีความเครียดหนักจากการทำงานอีกเลย